คันนี้จะเป็นของพี่ใหญ่นะครับ ง่ายมาก ง่ายหลาย ง่ายแฮง ตกเย็นมานี่เป่าฝุ่นเป่ากรองนี่ห้อยตะลุมเลยนะครับนี่ หนาเตอะเลยแหละ โอ้โห นี่ถ้ารถใครไม่มีแอร์นี่จบเลยนะครับนี่ จบชีวิตนักพนันหนุ่มเลยได้ครับนี่ อ่ะแถมอีกนิดนึง จังสั้นล่ะครับ นั่นละสวยงาม มาเลยครับมาเลย โอเคไปแล้วครับผม ฝากช่องเบียร์ สุรินทร์ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ